วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดให้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพของผู้สูบและคนใกล้ชิด ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อวันสำคัญดังกล่าว และมีความห่วงใยต่อจำนวนผู้สูบหน้าใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนไทย ในปัจจุบันซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้า โฆษกประจำสำนักนายกกล่าวว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้กำหนดนโยบายและมีข้อสั่งการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องทั้งในการดำเนินการปราบปรามจับกลุ่มผู้ลักลอบนำเข้าและจำหน่ายอย่างจริงจังและเด็ดขาด รวมถึงสร้างความตระหนักรู้ให้ตระหนักถึงอันตรายจากบุหรี่ไม่ให้เด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อจากกลยุทธ์การตลาดของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายอีกทั้งได้เพิ่มมาตรการตรวจตาเข้มงวดในสถานศึกษาซึ่งการดำเนินการดังกล่าวของรัฐบาลเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปอีกด้วย